มาที่พิษณุโลกอีกหนึ่งครั้ง ก็ต้องการที่จะมาแนะนำคุณโป๊ป ในมุมที่ผมรู้จัก และผมเชื่อเหลือเกินครับว่าชาวพิษณุโลกยิ่งรู้จักจะยิ่งรักโป๊ป ขอบคุณนะครับให้โป๊ปให้กำลังใจเขาหน่อยแล้ว ครั้งสุดท้ายนะครับพี่น้องที่ผมมาที่พิษณุโลก ผมมาในฐานะแคนดิเดตนายกนะครับมาพิษณุโลกเมืองสองแคว คราวที่แล้วมากันสองคนก็คืออดีตสสเขตหนึ่งอันเป็นที่รักของทุกท่านหมออ๋อง ตอนนั้นผมเป็นแคนดิเดตนายก หมออ๋องคนพิษณุโลกเป็นแคนดิเดตประธานสภา เรามาด้วยความหวัง ว่าเราสองคนในฐานะที่มาเป็นพรรคการเมืองอันดับหนึ่งของประเทศไทย และอันดับหนึ่งของพิษณุโลก ตอนเป็นอดีตอนาคตใหม่ เพื่อนพี่น้องชาวพิษณุโลกให้ความไว้วางใจ พรรคอดีตอนาคตใหม่ 90,000 กว่าคะแนน พอมาเป็นปี 66 มาอีกครั้งหนึ่งขึ้นมาเป็น 180,000 ครับพี่น้องตบมือดังๆพี่น้องมาพิษณุโลกหน่อย จาก 90,000 กลายมาเป็น 180,000 พี่น้องไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังส่งให้ผมเป็นแคนดิเดตนายกอันดับหนึ่งส่งให้หมออ๋องมาเป็นแคนดิเดตประธานสภาเมืองสองแควมีสองคนที่มาเยี่ยมกันตอนนั้นอันนั้นเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมมาเยี่ยมพิษณุโลก เวลาผ่านไป1 ปี เวลาเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน ไอคนที่เคยบอกว่าเพื่อน ก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันอีกต่อไป แต่ไม่เป็นไร เรายังสู้ต่อจากวันนั้นที่เป็นแคนดิเดตนายกจากวันนั้นที่เป็นแคนดิเดตประธานสภา4 กรกฎาคมผมต้องส่งชื่อคนอื่นเป็นประธานสภาซึ่งผมเชื่อว่า ประธานรองประธานอ๋องก็ไม่ได้แพ้ประธานคนนั้นอีกเหมือนกัน แต่เวลาผ่านไปเพื่อนของผมรองประธานสภาคนพิษณุโลกก็พิสูจน์แล้วว่าเมื่อเขาเป็นประมุขของสภาเมื่อไหร่ทำงานได้ไม่แพ้นักการเมืองของคนอื่นอย่างแน่นอนใช่ไม่ใช่ครับพี่น้อง เขาทำให้สภาโปร่งใสเขาทำให้สภา smart ภายในระยะเวลาจำกัดเพียง1 ปีเขาทำได้ดีไม่แพ้กับประธานหรือรองประธานสภาคนอื่นที่ประวัติศาสตร์ชาติการเมืองไทยเคยมีมาครับพี่น้องครับ เวลาคนอื่นก็ทำ4 ปีอยากจะทำให้สภาโปร่งใส อยากจะทำให้สภา smart อยากจะทำให้สภาดีต่อสิ่งแวดล้อมเขาสามารถทำมันได้ ภายในระยะเวลาเพียง1 ปีเท่านั้นอันนี้คือความเก่งกาจของคนพิษณุโลก ถึงเวลาจะผ่านไปแคนดิเดตนายกคนนั้นโดนตัดสิทธิ์แล้วผมไม่มีสิทธิ์ที่จะลงรับเลือกตั้งอีก10 ปี คนพิษณุโลกคนนั้นที่เป็นแคนดิเดตประธานสภาก็ไม่มีสิทธิ์ลงสสต่อมาอีก10 ปีเช่นเดียวกัน อันนี้เขาเรียกรถไฟเหาะตีลังกาทางการเมืองใช่ไหมครับพี่น้องครับ แต่ในทุกการต่อสู้ในทุกการเดินทางคราวนั้นมาปราศัยจำได้ว่าไปที่เซ็นทรัลพิษณุโลก ไปไหว้พระพุทธชินราช ก่อนหน้านั้นมาที่บึงพระผมจำได้ว่ามาดูเรื่องเกี่ยวกับสารเคมีการเกษตร รวมถึงดูเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมน้ำแล้งรวมถึงในเรื่องการเกี่ยวกับการเพิ่มมูลค่ามะม่วง เรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาที่ดินทุกครั้งที่ผมมากับหมออ๋องทุกครั้งนั้น มีคุณโป๊กคนนี้อยู่ข้างหลังอยู่เสมอครับพี่น้องครับ ผมถึงอยากจะบอกในมุมที่คนพิษณุโลกอาจจะไม่รู้จักว่าทุกครั้งที่มีพิธากับหมอออกมามีโป๊กคนนี้อยู่เคียงข้างอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นวัดพุทธชินราชไม่ว่าจะเป็นกินไก่จุกไม่ว่าจะไปเซ็นทรัลพิษณุโลกไม่ว่าจะมาบึงพระดูเรื่องเกี่ยวกับสารพิษทางการเกษตรเขาคนนี้อยู่กับเรามาตั้งแต่อดีตอนาคตใหม่มาตั้งแต่ตอนที่พี่น้องให้มา 90,000 คะแนนจนกระทั่งมาเป็นครั้งที่สองพี่น้องให้มา 180,000 คะแนนผมเชื่อเหลือเกินว่าคนพิษณุโลกเขตหนึ่งไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังไม่ว่าเราชื่อว่าพรรคอะไรพรรคจะชื่ออนาคตใหม่พรรคจะชื่อก้าวไกลพรรคจะชื่อประชาชนเขตหนึ่งไม่เคยทำให้เราผิดหวังและผมเชื่อเหลือเกินว่าครั้งนี้พี่น้องก็จะทำในสิ่งที่เคยทำมาโดยตลอดเมื่อสองครั้งที่ผ่านมาและส่งเขาเป็นสสคนต่อไปของคนพิษณุโลกเขตหนึ่งแน่นอนฟันธง เขาคือคนที่ดูแลพวกผมมาโดยตลอด เลือกเขาวันที่15 กันยาวันที่16ทำงานได้เลยพี่น้อง พ่อเคยเป็นทั้งผู้ช่วยของหมออ๋องเป็นทั้งผู้ช่วยประธานกรรมาธิการทหารคอยดูแลผมมาโดยตลอดทุกครั้งที่ผมมาจำได้เลย จำได้แม่เลยนะ ผมมากับลูกสาวพาลูกสาวมาด้วยเพราะลูกสาวผมกับลูกสาวหมออ๋องก็สนิทกัน โสดยังโสดอยู่เหมือนเดิมครับ สองประโยคนั้นไม่ได้ขัดกันแต่อย่างใดครับพี่น้อง มีลูกสาวแต่ก็ยังโสดอยู่ดีเผลอๆต้องมาเป็นเขยพิษณุโลกแล้วเนี่ย โดยตลอด 4-5 ปีที่เป็นสสที่รู้จักกันมาผมหวังว่าพี่น้องชาวพิษณุโลกจะให้โอกาสเขาดูแลพี่น้องเหมือนอย่างที่เขาดูแลผมด้วยเช่นเดียวกันเหมือนอย่างที่เขาเคยดูแลพี่พิมพ์ด้วยเช่นเดียวกันได้ไม่ได้ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นขอบคุณมากครับเพราะฉะนั้นเราเหลือเวลาอีกไม่นานวันนี้ก็วันที่1แล้วเหลือเวลาอีกเพียง2 อาทิตย์ หวังว่าพวกเราจะไม่ท้อหวังว่าพวกเราจะไม่ถอยและ make sure ว่าคราวนี้เราชนะอย่างถล่มทลายรักหมออ๋องยังไงรักพิธายังไงรักวิโรจน์ยังไงต้องรักโป้งเหมือนเดิมได้ไหมครับพี่น้องครับ แล้วผมบอกไว้เลยว่าเสาร์อาทิตย์บอสตันอะไรไม่ครับ จะอยู่จนกว่าเขาเข้าสภาให้ได้แน่นอนครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์นี้เดี๋ยวเราอยู่ด้วยกันช่วยกันปรึกษาหารือว่าจะทำยังไงให้เขากลับเข้าสภาได้แก้ไขปัญหาปากท้องแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมแก้ไขปัญหาสาธารณสุขแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้ชาวพิษณุโลกให้ได้ก่อนอาทิตย์หน้าขอกลับมาเจ็ตแลกต่อที่นี่ได้ไหมครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์หน้ากลับมาประจำอยู่ที่นี่จนกระทั่งวันที่14 15วันที่13ใช่ไหม วันที่12ขออนุญาตแวะไปสิงคโปร์แป๊บหนึ่งไปสิงคโปร์แป๊บเดียว ไปทำงานที่สิงคโปร์เสร็จปุ๊บกลับไปมาลงดอนเมืองกลับมาปราศรัยใหญ่ที่นี่วันที่13แน่นอนครับพี่น้อง แล้วยังไงพี่น้องมีอะไรต้องพูดค่อยๆพูดค่อยๆจากันทำยังไงก็ได้ช่วยกันทำให้เขากลับเข้าพื้นที่ให้ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่มันจะต่างกันที่เราประมาทไม่ได้โดยเด็ดขาดพี่น้องคือเลือกตั้งปี62เลือกตั้งปี66เลือกตั้งข้ามเขตได้เลือกตั้งล่วงหน้าได้เลือกตั้งจากต่างประเทศได้เลือกตั้งซ่อมไม่มีเพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตขอพลังพ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกชาวบึงพร้าในครั้งนี้เชิญชวนคนพิษณุโลกที่ไม่ได้อยู่ในพิษณุโลก กลับบ้านมาวันที่13กันยาโดยด่วน กลับบ้านมาวันที่13มากินข้าวกันต่อหน้าครอบครัว เตรียมตัวกันเนิ่นๆวันที่13มาฟังปราศัยใหญ่ของพวกเราพรรคประชาชนและผู้ช่วยหาเสียง วันที่14เดี๋ยวรอเจอคาราวานใหญ่ทั่วพิษณุโลกแห่งหนึ่งยกทัพกันมาทั้งพรรคประชาชนแน่นอน วันที่15ตื่นแต่เช้าไปกาประชาชนกันครับขอบคุณมากครับพี่น้อง
เดี๋ยวให้ เดี๋ยว นะครับ พี่ทิมเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวพี่ทิมหันหน้าไปนี้ถ่ายรูปรวมหน่อยถ่ายรูปรวม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ อยู่ที่ใจทุกอย่างอยู่ที่ใจ
จ้า ยายบอกรอพิธากลับมา
เป็นไร
ขอหนึ่งนิ้วหน่อยครับ
ขอเบอร์หนึ่งนะทุกคนนะ
เห็นไหมเนี่ยอย่าชูสูงข้างหน้าบังหน้าคนข้างหลัง
เห็นไหมเห็นทุกคนไหม
เห็นเราไหมอ่ะ ไม่เห็นเราไม่รู้เห็นเราเปล่า อุ้ยเราก็เก่งเลย โอ้ยแต่เก่งใจ
โอเค
ไม่เห็นเราเห็นหมวกเราก็ยังดี
ทำวิดีโอแล้วเลขบอกหมายเลขหนึ่งเข้ามาหน่อยนะจากซ้ายไปขวานะ
ได้ค่ะ
ไป 1ไป คิดถึงชาวพิษณุโลกทุกคนเลยนะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกครับ ก็ขออนุญาตนะครับในช่วงเวลานี้นะครับบอกพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอีกทีหนึ่งนะครับว่า วันที่ 15 กันยายนนี้นะวันที่ 15 กันยายนนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับฝากเชียร์พวกเราพรรคประชาชนด้วยขอบคุณนะครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรรคประชาชนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าทุกท่านรักพิธานะรักขอออกนะครับก็ไปกาเบอร์หนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จับมือพิธาก่อนนะ จับมือพิธาก่อนจับมือพิธาก่อนนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับทุกท่านครับเบอร์หนึ่งนะครับ15 กันยายนฝากบอกเพื่อนข้างบ้านด้วยนะครับฝากบอกเพื่อนแถวบ้านด้วยนะครับ ฝากบอกคนในครอบครัวด้วย คุณแม่รอแป๊บนึงนะ
พี่ฟอก
ทางซ้ายหน่อย
เอาดังๆหน่อย
15 กันยายน
นายกทุกวันก็ปลอม เราเลือกมาอยากได้อยาก
เดี๋ยวผมไปจัดการให้ครับพ่อ นะ
ต้องการ
อย่าปล่อยให้เขาทำอะไรง่ายไปนะเดี๋ยวผมไปลุย
บอกมือหน่อยค่ะพี่ฟอกบอกมือ
นะครับทุกท่านครับขอบคุณนะครับ คุณแม่ทางซ้ายมือหน่อย
บอกมือหน่อยค่ะบอกมือหน่อยค่ะ
ตั้งใจครับตั้งใจ
รอเลยค่ะไปรอเลย
ระวังหัวระวังหัว
พี่โฟกบอกมือหน่อยพี่โฟก พี่โฟกบอกมือหน่อย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ให้คนในไลฟ์เห็นคนเยอะ
เดี๋ยวทุกท่านครับใครที่ ได้ลายเซ็นแล้วนะครับให้เพื่อนๆแถวหลังนะครับได้เข้ามาบ้างนะครับ และเดี๋ยวเราจะแห่ออกไปนะครับ
ครับก็ระหว่างถ่ายรูปกับพิธาไปเดี๋ยวผมก็จะโม้ไปเรื่อยๆนะฮะ นะก็เหมือนที่คุณพิธาพูดนะครับก็คือคุณโฟกเนี่ยได้รับการรับประกันเรียบร้อยคุณภาพดีของแท้ ขอบคุณครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับคุณโฟกพร้อมทำงานเป็นอย่างยิ่งนะครับ กลัวป้าเป็นลมนะเนี่ยเดี๋ยวจะย้ายจุดถ่ายรูปแล้วประมาณนี้เอาก็เดี๋ยวจะพาไปแห่ให้ชาวบึงพระชื่นใจหน่อย นะครับ ต้องขออนุญาตนะครับ คราวที่แล้วพี่ไทยวัดโบสถ์นะครับเจอคุณยายท่านหนึ่งหมั่นเขี้ยวหยิกพุงเขียวเลย นะฮะ รอบนี้ขอถนอมตัวไว้นิดนึงเดี๋ยวจะพาไปแห่แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายนะครับก็จะไปที่ตลาดนัดวัดบางทรายกัน
อ๋อค่ะ หนูไลฟ์เครื่องพี่โฟกอยู่อะค่ะ
นะ สวัสดีครับ เพราะฉะนั้นนะครับแล้วก็คุณพิธาบอกแล้วว่าอยู่อีกหลายครั้งนะครับเดี๋ยววันที่ 7 ที่ 8 ก็มาวันปราศัยใหญ่ก็มานะครับก็
ขอโทษทีนะคะคนเยอะมากนะคะตอนนี้คนเยอะมาก
ไม่ต้องห่วงนะครับยังมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ใน วันนี้นะครับจริงๆก็ไม่ได้มีแค่สส วิโรจน์นะครับที่มาด้วยก็มีสสพิจนาชุนหวันจาก
แต่ลงมาหน่อยแล้วตะกี้เยอะมากนะคะตะกี้เยอะมาก
แล้วก็มี สสหมิวสิริลภัสกองตะการนะครับ แล้วก็มีสสปนะครับจากสระบุรี สระบุรีก็ชนะยากมากนะครับนี่ปราบเซียนมาเหมือนกันฝ่าดงกระสุนนะครับกับดงหินปูนนะครับนะฮะที่สระบุรีนะครับแล้วก็มีสสสกลนะครับมาจากปทุมธานีด้วย ขอตบมือให้พิจารณาทุนใหม่อีกรอบหนึ่ง เพราะว่า ถ้าไม่บอกว่าเป็นใครนึกว่าเด็กมัธยม
พี่โฟกไม่บอกมือไม่
ครับก็สำหรับการ เดินทางหาเสียงของพวกเรานะครับก็จะดำเนินต่อไปจนวันที่ 14 นะครับกันยายน แต่ว่าเราก็
ดูกัน ประมาณนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเดี๋ยว ถ้าเครื่องมันไม่ไหว
จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าจุดถ่ายรูปอยู่ตรงนี้นะ
ร้อนแดดร้อนมาก แดดร้อนมาก
มันทุลักทุเลพอสมควร
เดี๋ยวดูบรรยากาศกันก่อนเนาะตอนนี้จบแล้วเนาะ
แต่ช่วยไม่ได้นะครับก็เอามันดิบๆอย่างนี้แหละฮะ นี่มีใครโดนผมจ้างมาไหมครับเนี่ย ไม่มีนะ บอกพรรคนี้ไม่จ้างไม่พอขอบริจาคอีก นะครับ เพราะเราต้องการทำพรรคมวลชนนะครับ นะ ก็
เราก็หาเดินหาลูก
เดี๋ยวให้พวกเรามีโอกาสได้ถ่ายรูปสักพักนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปพาคุณพิธาไปเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องที่ปลูกผัก นะ ยายนานแล้วนะยาย เนี่ยยายเนี่ยยายไม่แบ่งใครเลย แซวยายแซวยายไม่กลัวยายเป็นลมไม่ใช่เลย
ก็ตอนนี้ แดดร้อนมากนะคะ ตอนนี้ 9:46 นะ
นะเดี๋ยวใครถ่ายเสร็จแล้วก็ทยอยออกด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้มีโอกาสถ่ายบ้าง
ก็คุณพิธาก็ พูดปราศัยเรียบร้อยพี่โฟก็ทักทายพ่อแม่พี่น้องแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวบ่าย 3นี้นะ อย่าลืมไปเจอกันนะ ตลาดนัดวัดบางทรายนะคะ ก็ตอนนี้นะ เดี๋ยวอาจจะต้องขอพักก่อนเพราะว่าคุณพิธายังไม่ได้พักเลยนะคะ
ก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับ โอ้ขอบคุณครับมีร่มเงามาให้ขอบพระคุณมากครับพี่
มาจากตรงนู้นเนาะราชบุรีเนาะ
ขอบพระคุณมากครับ
อันนี้เดี๋ยวให้
ก็
ลงไลฟ์
ช่วยกันนะครับเดี๋ยวใครวันนี้ถ่ายรูปได้แล้วก็ช่วยกันลง Facebook ด้วยช่วยกันบอกกลุ่มไลน์ด้วยนะครับไออินสตาแกรมด้วย เพราะเราไม่สามารถชนะเลือกตั้งรอบนี้ได้ครับถ้าปราศจากทุกท่านนะครับ ไม่สามารถชนะได้แน่นอน ถ้าปราศจากทุกท่านเพราะฉะนั้นช่วยกันหาเสียง นะครับ ช่วยกันหาเสียงเยอะๆ อ้าว เดี๋ยว พาคุณตาพักในร่มนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะตานะ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
คนเยอะมาก
ครับ เดี๋ยวโฟกครับโฟกช่วย เดี๋ยวใครช่วยได้
หมอ
เดี๋ยวให้ผู้ช่วยผมมาช่วย ขอทางวีลแชร์หน่อยครับ ขอทางวีลแชร์นิดนึงครับ เอา ฟิวแหวกเลย พี่น้องครับผมขอโอกาสให้คุณลุงวีลแชร์ก่อนได้ไหมครับ นะช่วยกันนะครับ ให้พิธาถ่ายรูปกับคุณลุงวีลแชร์ก่อน ไม่เป็นไร นะขอบคุณนะครับ ก็ต่อให้เราเป็นฝ่ายค้านก็จริงนะครับแหมเขาเชิญไปตบัดสัตว์ร่วมรัฐบาลก็ดันไม่ไปกับเขา นะ เพราะฉะนั้นนะครับเราเป็นฝ่ายค้านต่อแน่นอนแต่ว่าคุณภาพของสสนี่แหละครับสำคัญคุณภาพของสสเขตหนึ่งจะเป็นคนที่อยู่กับประชาชน
ตรงนี้ตรงนี้คิวตรงนี้
อ้าวขออนุญาตนะครับก็เวลาวันนี้มีเพียงเท่านี้จริงๆนะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะก็ติดตามกันต่อนะคะ TikTok พี่โฟกนะคะ
เดี๋ยวอาจจะ ใครที่ถ่ายรูปอะไรไว้แล้วบ้างก็ส่งไปที่ Facebook หมออ๋องนะครับแล้วเดี๋ยวจะโพสต์ให้จะได้ช่วยกันแชร์รูปได้
เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ประมาณนี้ก่อนเนาะ จะได้ ทยอย แยกออกไปพักผ่อนสักแป๊บนะคะแล้วก็
นะครับ
ทำธุระนะคะแล้วก็เดี๋ยว
ครับขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับเดี๋ยวคุณทีมจะต้องไปแห่แล้วนะครับ
บ่ายสามเนาะเจอกันนะคะตลาดนัดวัดบางทรายนะคะตอนนี้พ่อแม่พี่น้องก็คงเห็น
เพราะว่า มีหลายคนปลูกผักอยู่
บรรยากาศวันนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ
บอกว่าอยากมาแต่มาไม่ได้ เดี๋ยวตามไปเยี่ยมถึงแปลงผัก
อันนี้ก็พี่โฟกนะ
สวัสดีครับทุกท่านเป็นไงบ้างครับบรรยากาศ
ค่ะ คนเยอะมากพี่
happy ใช่ไหมทุกคนก็
ครับ
แดดร้อนมาก
พ่อแม่พี่น้องต้อง
โอเคเดี๋ยวแอนขออนุญาตเนาะ
ดูแลกันด้วยนะครับมีเด็กตัวเล็กๆด้วยนะเดี๋ยวเด็กๆจะโดนแดดแรงเกินไปนะครับ
ไปพี่ไปพักผ่อนเนาะเดี๋ยวเราเจอกันต่อบ่ายสามนะคะ